แต่ถ้าเกิดวันหนึ่ง มันมีคดีที่มาเกี่ยวข้องกับการซื้อขายเพชรพลอยเงินทองของท่านขึ้นมา แล้วมีการตรวจสอบว่าเอ๊ะ ร้านท่านไปรับซื้อ เพชรพลอยเงินทองเรื่องนี้ไว้ หรือ ท่านคนที่มีคดีเกี่ยวข้องเขาบอกว่าเขาซื้อเพชรพลอยเงินทองจากร้านท่านปปง.ก็จะไปถามว่าท่านรายงานธุรกรรมหรือเปล่า ก็จะไปถามว่าท่านได้เก็บข้อมูลเกี่ยวกับการแสดงตนของบุคคลผู้นี้ไว้หรือเปล่า ท่านไม่เก็บ ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงผมเรียนอย่างนี้ นะครับท่านคงจำได้ไหมครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายๆคดีที่มีการอ้างว่าได้เงินมาจาก เอา เพชรพลอยเงินทองไปขาย นะครับ หรือได้เงินมาแล้วเอาไปซื้อเพชรพลอยเงินทองอย่างนี้เป็นต้น นะครับมันก็ไม่มีการอ้างอิงกันได้ในเรื่องที่มาที่ไปของเงิน นั่นก็เป็นคดีที่ผ่านมาในหลายคดี ผมก็เรียนท่านด้วยความห่วงใยครับว่าปปง.คงไม่ได้เข้าไปดำเนินการอะไรแต่ว่าเวลาสอบสวนเนี่ยตำรวจก็ดีเขาก็รู้กฎหมายนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เขาก็รู้กฎหมายนี้ นะครับหน่วยงานต่างๆเขาก็รู้กฎหมายนี้เหมือนกับที่ท่านรู้เหมือนกัน เขาก็ต้องมาสอบถามท่านว่าท่านเนี่ยได้เก็บข้อมูลลูกค้าหรือเปล่า ท่านรายงานธุรกรรมหรือเปล่า นะครับคนที่ดำเนินการก็เป็นหน่วยเหล่านั้น อาจจะมาถามปปง.ว่าไอ้ที่ไม่ปฏิบัติเนี่ยถูกต้องใช่ไหม ปฏิบัติหรือเปล่าไม่ปฏิบัติหรือเปล่าปปง.ก็เข้าไปดู ผมเรียนว่าปปง.นะครับจะเข้ามา ช่วยดูแลนะครับจะมาเป็นพี่เลี้ยงให้ท่านในการประกอบการได้อย่างถูกกฎหมายเราไม่ได้มีนโยบายที่จะไปบังคับให้ท่านต้องรายงาน นะครับแต่ว่าท่านต้องระมัดระวังนะครับผมเรียนว่าการปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ นะ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนท่านด้วยว่า ผมไม่อยากให้ท่านพยายามจะหลีกเลี่ยงไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ไม่เป็นผลดี นะครับมันจะทำให้เห็นถึงเจตนา นะครับในการทำความผิดหรือฝ่าฝืนอย่างชัดเจน ที่ผ่านมาผมขอยกตัวอย่างนะ ธนาคารเนี่ยเขามีหน้าที่ต้องรายงานธุรกรรม ลูกค้าที่ฝากและถอนเป็นเงินสด เกินกว่า2 ล้านบาทขึ้นไป ลูกค้าหลายรายก็ด้วยความที่ไม่อยากถูกรายงาน ก็จะนะ พยายามทำธุรกรรมไม่ให้ถึง2 ล้านเพราะไม่อยากถูกรายงาน พอทำบ่อยๆเข้าธนาคารก็บอกอ้าว อย่างนี้ นะ คุณสงสัยแล้วเพราะคุณมีเจตนาหลีกเลี่ยงคุณไม่อยากถูกรายงานธนาคารก็เลยรายงานเป็นธุรกรรมสงสัย พอเป็นธุรกรรมสงสัยเข้ามาปปง.ก็อ้าวมีธุรกรรมสงสัยแล้วก็เลยเข้าไปตรวจเลย ก็เข้าไปสืบสวนติดตามลูกค้าอะไรนั้นว่าทำไมถึง นะพยายามที่จะไม่อยากถูกรายงานทำให้สงสัยเราก็เข้าไปตรวจเลย คือผมเพิ่งเรียนท่านว่าท่านก็ทำท่านไปตามปกติ พยายามอย่าไปคิดหลีกเลี่ยงหลบหลีกข้อกฎหมายเปลี่ยนแปลงสถานภาพนะนิติบุคคลเปลี่ยนแปลงการรายงานอะไรต่างเพื่อที่จะไม่ต้องไปยุ่งกับปปง.ซึ่งมันไม่เป็นผลดี การรายงานธุรกรรมก็ดีการจัดให้ลูกค้าแสดงตนก็ดีเนี่ยเป็นเรื่องของลูกค้า ท่านต้องมองว่ามันเรื่องของเขา เขามาซื้อขายเราแล้วเราก็ไม่ต้องการรายงานนะถ้ารายงานของธนาคารเนี่ย เขาจะต้อง ให้ลูกค้าเซ็นชื่อมีแบบใช่ไหมฮะ แล้วให้ลูกค้าเซ็นชื่อถ้าลองเอาเงินไปฝากธนาคาร2 ล้านดีครับ ธนาคารก็บอกเอาคุณกรอกแบบปปง 1-01แล้วก็ เซ็นชื่อ กรอก คุณไม่กรอก ธนาคารก็บอกเดี๋ยวกรอกให้เขาก็บริการลูกค้าช่วยเซ็นให้ด้วย นั่นคือธนาคาร แต่ของเราเนี่ยนะท่านกรอกเองรายงานเองไม่ต้องไปยุ่งกับลูกค้าเขา ท่านไม่ต้องไปให้ลูกค้ามาเซ็นชื่ออะไรนะผมก็บอกว่ามัน ไม่กระทบลูกค้าเลย ลูกค้าย่อมรู้ได้ว่าเรารายงาน แต่ท่านก็ไม่ต้องบอกเดี๋ยวผมจะรายงานคุณก็ไม่ต้องไปพูดกับเขาอย่างนั้น ถูกไหมฮะแล้วก็รายงานไปตามหน้าที่ นะแสดงตนก็ดีเราก็ต้องลูกค้าต่อไปแล้วก็ประชาสัมพันธ์เขารู้มาซื้อขายทอง เพชรพลอยเงินทอง ลูกค้าก็ต้องเข้าใจว่าต้องมีบัตร มีหนังสือเดินทางมีเอกสารประจำตัว ถ้าไม่มีหนังสือเดินทางไม่บัตรก็ใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะอยู่ในวิทยากรเล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ท่านอย่าไปเอาความเดือดร้อนของลูกค้ามาเป็นความเดือดร้อนของเราหรือปัญหาเข้ามาเป็นปัญหาเราเราก็ทำหน้าที่ของเราไป นะท่านก็รายงานไปตามปกติ แต่ก็ไม่ต้องเป็นกฎหมายไม่ได้บังคับให้ต้องให้ลูกค้าเซ็นชื่อในรายงาน แล้วก็คงไม่ต้องไปกวนตอนซื้อขายก็ค้าขายไปตามปกติ นะ อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้น เราจัดให้รายงานให้แสดงตนก็เก็บข้อมูลไว้ นะครับเพราะฉะนั้นในภายภาคหน้ามันมีคดีอะไรที่มันเราไม่รู้ว่าวันไหนเนี่ย การค้าเราจะไปเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดเราไม่อาจทราบได้ แล้วผมเรียนอีกเรื่องครับปปงเนี่ย ไม่ใช่สรรพากร ท่านจะซื้อขายมีภาษีมูลค่าเพิ่มหรือไม่ เราไม่เกี่ยวข้อง ท่านไปคุยกับสรรพากรไม่ต้องคุยกับปปง เข้าใจให้ตรงกันก่อนนะปปงไม่ได้ไปตรวจสอบภาษีท่านนะ ไม่ได้ไปดูแลในเรื่องบัญชีอะไรท่านต่างๆเราไม่ไปยุ่งอยู่แล้วเราเฉพาะตรงที่ท่านซื้อขายกับลูกค้าก็คือจบ เราดูแค่นี้ นะส่วนท่านบอกว่าผมมีแวตบวกแวตไม่บวกแวตไม่รู้ละเรื่องของท่านกับสรรพากรไม่เกี่ยวกับเรื่องปปงเราอำนาจหน้าที่เรามีเรื่องนี้เพราะนั้นท่านก็ไม่ต้องห่วงว่าการรายงานต่างๆจะไปมีข้อมูลมี record ไปบันทึกกับสรรพากรเราคนละหน่วยงานกันและหน้าที่เราก็คนละหน้าที่อำนาจหน้าที่ก็ไม่เกี่ยวกันเพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะ คลายความห่วงใยของท่านได้นะครับว่าเราไม่ใช่สรรพากร นะครับ ครับทีนี้ อีกอันหนึ่งนะฮะอีกอันที่ผมอยากจะให้ดูในเรื่องของกฎหมายนะครับเมื่อสักครู่ เรามาดูกฎหมายสั้นๆนิดหนึ่ง กฎกระทรวงที่เกี่ยวกับเรื่องวงเงินในการรายงานนะครับเมื่อสักครู่ผมพูดถึงเกณฑ์ในมาตรา 16 ไปแล้วนี่นะฮะ ในเกณฑ์ตามมาตรา 16 ก็คือว่าผู้ประกอบอาชีพ ในการค้าเพชรพลอยเงินทองเนี่ยอันโลหะมีค่าต่างๆห้องรายงาน ท่านเป็นผู้ประกอบอาชีพตามมาตรา 16 วรรค 1 วงเล็บ 2 ให้รายงานในกรณีที่เป็นธุรกรรมที่ใช้เงินสด ตั้งแต่ 2 ล้านบาทขึ้นไป นะ เงินสด 2 ล้านบาทก็คือหมายถึงเงินสดนะ cash physical cash ก็คือ cash ก็คือเงินสดที่เป็นเงิน ไม่ใช่เช็คเงินสดนะไม่ใช่บัตรเงินสดไม่ใช่บัตรเครดิต นะเงินสดเท่านั้น นะอันนี้ก็เป็นหลัก เล็กอันที่ผมจะเรียนก็คือว่า ธุรกรรมอันหนึ่งซึ่งไม่ได้อยู่ในกฎกระทรวงแต่เป็นอยู่ในกฎหมายหลักคือท่านต้องรายงานธุรกรรมที่มีเหตุอันควรสงสัย ธุรกรรมที่มีเหตุอันควรสงสัย เพราะฉะนั้น ถามว่าเหตุสงสัยนี่ยังไง ตามกฎหมายเนี่ยมันมีอยู่4อย่าง คืออันแรกคือ ธุรกรรมที่ไม่มีความเป็นไปได้ในทางเศรษฐกิจ นะครับ ธุรกรรมที่สองเนี่ย ธุรกรรมที่มีความสลับซับซ้อน ผิดปกติ จากที่ทำ อันที่สามธุรกรรมที่ทำขึ้นโดยมีเจตนาหลีกเลี่ยงไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย นะครับ กฎหมายบอกว่าเนี่ยต้องแสดงตนต้องรายงานธุรกรรม นะ ลูกค้าก็พยายาม มาซื้อ บ่อยๆซอยเงินย่อยๆ ไม่อยากมาซื้อครั้งเดียว นะครับเราต้องดูอะฮะผมว่าผู้ประกอบการซึ่งเดี๋ยวแต่ทางวิทยากรจะอธิบายตัวอย่างให้ฟัง อันสุดท้ายคือธุรกรรมที่เกี่ยวกับความผิดมูลฐานหรือความผิดฐานฟอกเงิน ครับ ตัวนี้สำคัญนะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยผมเรียนว่าถ้าเกิดว่าทางสมาคมหรือผู้ประกอบการเนี่ยสามารถรายงานไปอิเล็กทรอนิกส์ได้เนี่ย ท่านสามารถจะเชื่อมต่อและรับข้อมูล คนที่ถูกปปง.ยึดอายัดทรัพย์ไปได้ท่านจะปลอดภัย การรายงานธุรกรรมเนี่ยเป็น safeguard นะ ท่านปฏิบัติตามกฎหมายทำทุกอย่างแล้ว ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยผมเรียนว่าปปง.เคยยึดทองทั้งร้านเลย ที่ World Trade ทั้งร้านเลย ที่ระนอง นะ ที่เชียงรายที่แม่สาย ที่แม่สอด นะที่เชียงใหม่ เพราะเราไม่รู้ว่าทองผู้ร้ายทองร้ายทองดีเราไม่รู้ก็ต้องยึดไปก่อนแล้วท่านมาเคลียร์ทีละเส้นทีละชิ้นมันเหนื่อยมันเหนื่อยทั้งปปง.เหนื่อยทั้งท่านนะ เอาแท่งนี้ของใครแท่งนี้จากไหนอ้าวโอเคผมรับทุกเอาเจ้าของมา โอ้ก็จะเคลียร์กันหมดเป็นเดือนนะ ท่านมาเคลียร์ทีละชิ้นนะ แต่ถ้าท่านรายงานธุรกรรมทุกอย่างท่าน identify หมดท่านทำตามกฎหมาย ท่านมีเจตนาบริสุทธิ์ไม่ได้เกี่ยวกับการฟอกเงิน ถูกไหมฮะ